ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะบิมก็มีของเก๋ๆมาบอกทุกๆคนด้วย
ครับผม
ค่ะ
ชิ้นแรกนี้นะคะ เป็นตุ๊กตาดักแมลง
อืม
ฮะ
นี่ ความน่ารักก็คือดีไซน์ที่ออกแบบเป็นตุ๊กตาสามารถ decoration ในบ้านในห้องนอนได้นะคะ
ครับ อืม
อืม
เครื่องดักยุงหรือแมลงอันนี้นะคะ ไม่มีเสียงรบกวนเวลาช็อตยุงค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีควัน ไม่มีกลิ่น
อืม
ไม่มีสารเคมีตกค้างแสดงว่าปลอดภัยสามารถวางไว้มุมใดของห้องก็ได้แม้กระทั่งห้องนอนค่ะ
ครับ อืม
อืม
ชิ้นที่ 2 นี้นะคะ เอาใจคอเกมค่ะ หลายๆคนนะคะ
ครับ
ชอบเล่นเกมบนแท็บเล็ตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น iPad หรือว่า
อืม
iPhone
ค่ะ
แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยปวดนิ้วโป้ง
อืม
อืม
ในการกดรัวปืน
ครับ
นิ้วล็อกด้วยอะไร
หรือว่า
ตึ๊ดตึ๊ด
ซิ่ง
ด้วย
ตึ๊ดตึ๊ด
รถอะไรอย่างเงี้ยบังคับยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีอุปกรณ์เสริมขึ้นมาเพื่อให้นักเล่นเกมเนี่ยสามารถที่จะแบบ move นิ้ว แล้วก็
โ
ครับ
ต่อสู้ในเกมต่าง
ห
ๆ ได้ง่ายขึ้นนะคะ
อืม
มันขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ถูก
อืม
อันนี้นะคะเป็นตัวจอยสติ๊ก
ครับ
บน iPad หรือ iPhone หรือแท็บเล็ตอื่น
ค่ะ
ๆ ได้หมดเลย วิธีการใช้ก็คือว่าเอาจอยตัวนี้นะคะ วางบนหน้าสกรีนจอ
ครับ
อืม
ที่เป็นปุ่มเกมของแต่ละครั้งที่เราเลือกเล่นเกม
อืม
ค่ะ
เช่น สมมุติถ้าเป็น 2 อันฝั่งซ้ายขวา
ครับ
ก็ใช้ 2 อันได้เป็น
อุ้ยได้ลม
ค่ะ
คู่
กว่ากัน
อืม
ได้อารมณ์ถ้าเกิดเป็นปุ่มเดียวในการยิงตึ้งก็ใช้อันเดียวได้
ครับ อืม
นะคะ วิธีการใช้ก็คือวาง touch ไป แล้วมัน connect ปุ่มเองเหมือนเป็นนิ้วแทนเราแต่เวลาเราบังคับเนี่ยมันสามารถที่จะแบบ
ครับ อืม
move อันเนี้ย
เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา
ได้ง่ายกว่าเห็นไหม ใช่ได้ง่ายกว่าดู in trend กว่า แล้วก็ดูอาจจะมีโอกาสชนะมากกว่า
ครับ
นี
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะเอาอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกมบนแท็บเล็ตได้ค่ะ
่ ค่ะ พี่บีมพูดถึงของเล่นวันนี้อุ้มก็เลยจัดเต็มค่ะเป็น display ที่อยู่ด้านหลังพวกเราทั้ง3คนค่ะเหล่านี้นะคะคือของเล่นที่สามารถเสริมทักษะให้กับเด็กๆได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีการเล่นด้วยกันจอยกันได้
ครับ อืม ครับ
ใช่มี
อย่าง
อืม
สังคม
ใช่อย่างเช่นที่อยู่ด้านข้างอุ้มนี่ปิงปอง
อืม ปิงปอง
นอกเหนือจากการที่จะได้สร้างสังคมแล้วนะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยมันอาจจะได้จุดประกายความคิดให้กับเด็กๆเพราะว่าตอนนี้กีฬามาแรงไงอย่างกีฬาวอลเลย์บอลล่าสุดโอ้
อืม ใช่ครับ
ใช่
ย happy กับการเชียร์แล้วเด็กๆก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเล่นกีฬาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะมีของเล่นเสริมทักษะ
ปลูกฝัง อืม ครับ
หรือว่านอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเป็นอย่างด้านหลังพี่บีมก็จะเป็นตุ๊กตาเห็นไหม in trend
ครับ
ใช่
กังนัมสไตล์อย่างนี้
มีตัวที่จะเล่นเป็นแบบว่า
บิงโกก็มี
บิงโกเล่นกันได้หลายๆคนก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ และไม่ได้เป็นแค่ของเล่นเท่านั้นนะคะบางคนเนี่ยต้องการที่จะเอาไปวางให้มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน
เป็น prop
อืม
ด้านหลังด้านหลังของพี่บีมนะคะนอกจากจะเป็นตุ๊กตามันเหมือนเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันสามารถเปิดได้พี่บีมลองเปิดด้านหน้าเป็นโคมไฟได้ด้วย
นี่ครับ เนี่ยนะฮะ
ใช่
เฮ้ย
เก๋ไหมล่ะ นี่จะว่าไปแล้วนะ สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ของเรา จะบอกว่าอย่าเล่นของเล่นพวกนี้เยอะนะมันแพงลูกนี้
ใช่ ไม่ยอมซื้อให้
แต่สมัยนี้กลับกันแล้วนะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาต้องการที่จะให้เด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยได้มีสังคม
ครับ ใช่
การที่ได้เล่นกับเพื่อนๆเนี่ยมันจะสามารถช่วยพัฒนาศักยภาพในการสร้างสัมพันธภาพร่วมกัน
ครับ ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์เลยนะครับเล่นแต่ iPad
ใช่เล่นเกมใช
เดี๋ยวนี้มันเป็นสั่งคมก้มหน้าแล้วไงทุกคนก็จะแบบว่าเล่นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะของเล่นเหล่านี้ไม่ได้แค่ความเพลิดเพลินเท่านั้นค่ะแต่ยังสามารถที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กให้สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้ด้วยค่ะ
iPhone ครับ อืม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับของที่นำมาอัปเดตนะครับฝั่งของพี่บีมาจากร้าน Idea Gift Shop ครับแล้วก็ของเล่นน่ารักทั้งหมดที่เราเห็นมาจากบ้านของเล่นนั่นเองครับส่วนตอนนี้ผมว่าถึงเวลาที่เราจะไปค้นหาคนที่หน้าตาดีและก็มากความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now ครับ
So Cool School ในวันนี้เรายังคงอยู่ที่โรงเรียนสาราวิทยาครับ วันนี้เรามาตามหาคนหน้าตาดีมีความสามารถจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธสลาลันครับ อยู่โรงเรียนสารวิทยาครับ ชั้นม.6 ครับ มีความสามารถด้าน beatbox ครับผม ก็ฝึกมานานแล้วครับ ฝึกมาปีกว่าครับ ก็ดูตาม YouTube บ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ ศึกษา เพื่อนเงียบเราก็จะแบบสร้างดนตรีให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยครับ ชอบครับ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลาก็ไปชมผม beatbox ได้เลยครับผม
เราเก่งมีความสามารถขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School Now ให้ไปเลยครับ
เกริ่นกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องราวช่วงหน้า iSearch ของพี่บีมพี่อุ้มเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างครับ
วันนี้นะคะบิมกับอุ้ม tag team กันค่ะ เอาใจคอหนังค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสถานที่ดังที่มาจากภาพยนตร์ในหัวใจของทุกคนอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์บิมจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
ส่วนของอุ้มนะคะจะพาไปดูสตูดิโอของแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะจะเหมือนจริงขนาดไหนติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ